เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับคืนนิชฟูชะบานที่จะถึงนี้ อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดดุอาที่เราจะขอคืออะไร พี่น้องยั่งเลียวในใจ ยาอัลลอฮ์นะให้พวกของจานอีมันสังอิดเลยยาอัลลอฮ์นะมันปลำอยู่กับหัวชนมันปลำอยู่กับนกกรงวัวจุกอ่ามันปลำอยู่กับไม่รู้อะไรนะยาอัลลอฮ์ให้มันอีมันอ่ะฝ่ายนี้ เอาฝ่ายผู้ชายเรานะยาอัลลอฮ์นะเมียของฉันฉันนะ อ่ามันมันเล่งกันแล้วเกลียวไม่ค่อยลงกันเด้นะมันไปทางนั้นมันไปทางนี้ยาอัลลอฮ์นะให้มันเปลี่ยนแปลงสักที อ่าในสุดท้ายของค่ำคืนนี้รายการพี่น้องนะถือว่าโอกาสดีมากในวันอังคารนะค่ำพุธนะวันที่เจ็ดในค่ำคืนนิชฟูชะบานที่จะถึงเนี่ย นะเป็นไลลาเป็นค่ำคืนที่ฟีฮายุฟรอกูกุลลุอัมรินฮะกีมที่ว่าเนี่ย คืนนิชฟูชะบานที่จะถึงพี่น้อง ในรอบหนึ่งปีมีอยู่หนึ่งคืนเท่านั้นแหละพี่น้อง ถ้าพลาดโอกาสนี้ก็ถือว่าพลาด ความสำคัญในคืนนิชฟูชะบานที่จะถึงสำคัญอย่างไรพี่น้อง ก็คือเป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้มีการลบมีการเปลี่ยนมีการบันทึกมีการเพิ่มเติม นะ ถ้าเล่งง่ายๆว่าชะตาลิขิตกอดอกอดาดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บันทึกไว้มีการจะสับเปลี่ยนกันใน ค่ำคืนนิชฟูชะบาน บางส่วนของอุลามะบอกว่าไม่ใช่คืนนิชฟูชะบานก็คือคืนไลลาตุลกอดพี่น้อง แต่ส่วนหนึ่งของอุลามะได้ตั้งงงตีความพี่น้องกับสวยงามมาก คืนนิชฟูชะบานคือกำหนดเปลี่ยนแปลงสภาวะต่างๆและหลังจากชะบานและรอมฎอนพี่น้องครับพอตรงกับคืนไลลาตุลกอดเนี่ยข้อมูลเล่านี้ในคืนนิชฟูชะบานมีการลบมีการเปลี่ยนมีการเพิ่มเติมมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดสภาวะต่างๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมอบให้กับเล่ามาลาอิกะฮ์ได้คืนไลลาตุลกอด กิจกรรมผมเชื่อเนพี่น้องที่นี่อาจจะได้ปฏิบัติกันอยู่ที่คุณหู้มากว่าเผือนก็คืออ่านยาซีน สามจบสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งเนียดว่าปื้อพี่น้องเนียดไว้อายุยาวอ่าก็เน่ ครั้งที่สองริสกีเทบารอกัตอ่าริสกีเทริสกอนฮาลาลังไตยีบาริสกีมาคริสกีบารอกัต เนียดครั้งที่สามพี่น้องให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูนอีมันให้กับเรา พี่น้องถามว่าเหรียญเนียดมากว่านั้นได้หรือไม่ล่ะพ่อ <laughs> นะ แล้วถ้าเนียดไม่เหมือนที่เขาเนล่ะได้ไหมล่ะพ่อ ได้ตั้งสิ้นพี่น้องครับพี่น้องเนียดไปแล้วนะนะ นะยาซีนนี้ยาซีนสุเราะห์ยาซีนโดยปฏิบัติของมันแล้วพี่น้องยาซีนลิมากุริอัตละ ลิมากุริอะละ เราอ่านเพื่อวัตถุประสงค์อะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สิ่งนั้นแก่เรา พี่น้องไม่เลวนะอ่ อ่าไปจับฉลากคัดเลือกทหารอ่าอ่านยาซีน อ่าได้รถไหมหาอ่านยาซีน อ่าทำไอ้นั้นหาอ่านยาซีนขึ้นบ้านไหม เพราะฉะนั้นในสุเราะห์ยาซีนในค่ำคืนนิสฟูชะบานที่จะถึงนี้พี่น้องกับสามครั้งที่เราอ่านอย่าพลาดโอกาสตรงนี้ เป็นค่ำคืนที่มีความประเสริฐมาก ถ้าพี่น้องไปเล่ในเซมัซฮับไม่ว่าจะเป็นชาฟีอีมาลิกีฮานาฟีฮัมบาลีพี่น้องกับต่างก็ยอมรับว่าค่ำคืนนิชฟูชะบานเป็นค่ำคืนแห่งความประเสริฐ เป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุสตะญับดุอา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิบนุตัยมียะห์นี่พี่น้อง อิบนุตัยมียะห์เองก็ยอมรับว่าคืนนิชฟูชะบาน เป็นค่ำคืนที่ประเสริฐฟัดลุน เป็นค่ำคืนที่มีความประเสริฐจริง พี่น้องหลายท่านเคย มีหนังสือที่ผมแต่งเอาไว้ นะนะแต่ผมไม่ต้องอ่านแล้วพี่น้องนะมันยืดยาวนะก็คือความประเสริฐแห่งคืนนิชฟูชะบาน นะพี่น้องคงจะมีบางเลี้ยวที่ได้จับจองเอาไว้ นะแต่ผมเพียงมาสะกิดเตือนว่า โอกาสที่จะถึงค่ำคืนนี้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเอง ได้จัดเอาไว้ว่าเป็นค่ำคืนพิเศษ เหมือนกับคืนรายาเหมือนกับค่ำศุกร์ เหมือนกับสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน นะสิบคืนแรกของ เดือนชาวานเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับคืนนิชฟูชะบานที่จะถึงนี้ อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดดุอาที่เราจะขอคืออะไร พี่น้องยั่งเลียวในใจ ยาอัลลอฮ์นะให้พวกของจานอีมันสังอิดเลยยาอัลลอฮ์นะมันปลำอยู่กับหัวชนมันปลำอยู่กับนกกรงวัวจุกอ่ามันปลำอยู่กับไม่รู้อะไรนะยาอัลลอฮ์ให้มันอีมันอ่ะไปนี้ เอาฝ่ายผู้ชายเรานะยาอัลลอฮ์นะเมียของฉันฉันนะ อ่ามันมันเล่งกันแล้วเกลียวไม่ค่อยลงกันเด้นะมันไปทางนั้นมันไปทางนี้ยาอัลลอฮ์นะให้มันเปลี่ยนแปลงสักที ยาอัลลอฮ์โลกของเราล้านของเรา ยาอัลลอฮ์ หนี้สินของเรากันแล้วนะมันมากดินะ ติดคนนั้นอยู่เท่านั้นติดคนนี้อยู่เท่านี้นะผ่านโควิดมาแล้วนะนี่ก็ยังค้างคาอยู่ โอกาสทั้งหมดพี่น้องที่รักทุกท่านครับเราชาย ทำจริงกันเราขออยู่เร็วเลยฮะเนาะไม่ใช่ว่าไม่ขอจานก็ไปตาเอาคืนนิดผู้ชาวบ้านไม่ใช่ แต่เป็นคำคืนเถ มีความหวังมากที่สุดจากบรรดาไล่ไล่คืน ส่วนกิจกรรมเหล่านี้พี่น้องครับ มีตั้งแต่ในยุคสมัยซะลาฟุสซอเลห์ยุคสมัยตาบีอีน อุลามะที่ให้การยอมรับก็คือในการจัดกิจกรรมคืนนิชฟูชะบานในการอ่านยาซีนในการทำคานูรีต่างๆพี่น้องก็คือจากบรรดาเหล่าอุลามะนักปราชญ์แห่งเมืองชามซีเรีย แต่ขณะเดียวกันนะปฏิเสธไม่ได้พี่น้องครับส่วนหนึ่งจากตาบีอีนนี่มีเหมือนกันบางกลุ่มนี้ บอกว่าคืนนิสฟูชะบานนั้นคือเป็นคืนหนึ่งธรรมดา ตรงนี้เราเราเราก็ยอมรับพี่น้องว่ามีบางกลุ่มจากบรรดา ซะลาฟุสซอลิห์ ในยุคตาบีอีน แต่ขณะเดียวกันเราทางหลายยึดถือตามกลุ่มทัศนะเต บอกว่าคืนนิชฟูชะบานนั้นเป็นคำคืนประเสริฐ นะเพราะฉะนั้น เราใช้โอกาสนี้พี่น้องเพราะในรอบหนึ่งปี มีแค่เพียงคืนเดียวเท่านั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมุสตะญับดุอาของเรา แต่มีเงื่อนไขพี่น้องครับ พี่น้องยืนนี่ติดสเต็มไม้พี่น้อง กรอกเชื่อไม้ สิ่งที่สำคัญเราอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมจาราตอบัตอิสติฆฟาร อาหารต่างๆในร่างกายของเราต้องเป็นอาหารที่ฮาลาล ถ้าหากในท้องของเรามีอาหารที่ฮารามอยู่พี่น้อง อัลลอฮุมมาเราจะขอเท่าใดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราเพราะในท้องของเราในร่างกายของเราเลือดของเรา มาจาก สิ่งที่ฮารามเจือปนอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถึงนี้พี่น้องพยายามตอบัตอิสติฆฟารให้มาก อาหารการกินต่างๆพี่น้องต้องกัดสรรสิ่งที่ฮาลาล และข้อดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างตะวัจญุฮ์ใจจดใจจ่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าน้ำตาหลั่งไหลออกมาเราข้อจริงๆพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ ผมเน้นย้ำประจำว่า ข้อจริงหรือไม่พี่น้อง บางคนนี่นะนะพี่น้องน้ำบ่เออจัดข้อแม้ว่าหยกนะชนิดเตียน้ำตาไหลกลางเกมเผือพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าเราข้อจริงๆอุดอูนีอัสตาจิบละกุม นะแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ นะดุอาของพวกเราอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน สองด้านด้วยกันหนึ่งก็คือด้านปฏิบัติ ต่างสามีทางภรรยาและครอบครัว ลบไปยึดเหนี่ยวบนหลักพื้นฐานศาสนาอินชาอัลลอฮ์ครอบครัวก็มีความสุขได้ และอีกด้านหนึ่งพี่น้องครับก็คือ ดุอาเป็นสิ่งที่สำคัญ อัดดุอาศิลาหุนมุมินทานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าดุอานี่เป็นอาวุธของคนมุมิน ถ้าผมพูดแค่นี้เดี๋ยวพี่น้องอาจจะไม่เห็นภาพ คำว่าดุอาผมเคยเปรียบพี่น้องอาวุธได้เช่นไร มีดโกน มีดโต มีดเน็บพี่น้อง มีดพระ ดาบ ปืน ปืนกล ปืนใหญ่ ระเบิด ขีปนาวุธ มากมายอาวุธอยู่บนโลกดุนยาใบนี้พี่น้องครับดูอาของเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นดูอาถ้าเล่งให้ยาวไปนิดหนึ่งพี่น้องกับการที่เราจะยกมืออัลลอฮุมมานี้มันต้องใช้สื่อตัวเชื่อมโยง เช่น เอาสักที่พี่น้องยาซีนสักสี่สิบเที่ยว อ่ายกตัวอย่างอันก็ว่าสามเที่ยวพี่น้องนะ ฉันนี่ปัญหามันมากอย่าเลยมันน่าบวกให้ไม่ได้จัดอาวุธใหญ่พี่น้องกับยาซีนสี่สิบยาซีนเจ็ด อาซีกีดสักเบิ้ลหนึ่งว่าไปจัดชุดใหญ่ไปเลยพี่น้องครับ นี่เราล่ะนะไปถึงปั๊บกันล่างหน้าเสร็จก็อัลลอฮุมมายาอัลลอฮ์นะได้ตอนนั้นแสดงว่าได้มีดโกนพี่น้องครับแต่ขณะเดียวกันปัญหาของเราก็คือ จีผ้าไปโคนต้นยางพี่น้องไปโคนต้นสะเดาต้นเทียม ได้มีดโกนปฏิเช็คเช็คเช็คอยู่กลางโคนนี่พี่น้องต่อเดยมันจีลม เพราะฉะนั้นถ้าต้นไม้ใหญ่ต้องจัดอาวุธใหญ่ นะถ้าเป็นต้นไม้เล็กพี่น้องครับนะไปกรีดกระดาษเนี่ยมันคาดซ่องตอนมีดโกนก็ได้ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องทุกท่านว่า เราอย่าลืมดุอาอินชาอัลลอฮ์ในค่ำคืนนิชฟูชะบานที่จะถึง นะเราท่านทั้งหลายต่างกันขอว่า ให้เราได้ประสบความสำเร็จนะเคยเคยก็ต้องการพี่น้องครับครอบครัวที่มีความสุข ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ก็ให้มีความสุขความสำเร็จนะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ให้เราท่านทั้งหลายนะ ได้รับความสำเร็จนะตามเนียดของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ครอบครัวของเราท่านทั้งหลายทุกคนมีความสุขความสำเร็จทางดุนยาทางอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์